วัดพระธาตุภูขวางวัดพระธาตุภูขวางอำเภอภูกามยาวสร้างขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบหก โดยพ่อขุนศรีจอมธรรมกษัตริย์ราชวงศ์เงินยางแห่งนครเชียงแสนราชธานีเป็นที่บรรจุพระธาตุข้อพระหัตถ์ขวาพระพุทธเจ้าที่พระเถระชาวเมืองปาตลีบุตรประเทศอินเดียนำมาถวายไว้ในพระธาตุภูขวางเมื่อสร้างครั้งแรกเป็นวัดเก่าแก่มีปูชนียสถานสำคัญที่ควรนำมาสักการบูชาปีพุทธศักราช สองสี่เจ็ดสาม พระครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทยได้จาริกมายังพระธาตุภูขวางองค์พระเจดีย์อยู่ในสภาพหักพังไปตามกาลเวลา ท่านจึงได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ ประเพณีสรงน้ำพระธาตุภูขวางตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกเหนือตั้งอยู่หมู่หนึ่งบ้านม่วงคำตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยาการบริหารการปกครองมีเจ้าอาวาสเก้ารูป คือ หนึ่ง ครูบาศรีวิชัย สอง ครูบาพรหมมา สาม พระอธิการแก้วมา สี่ ครูบาคำ ห้า พระปัญญา หก พระใจยา เจ็ด พระครูสุวรรณโพธิ แปด พระอธิการห่อ อหิงสโก เก้า พระอธิการวิโรจน์ปัญญาสาโรเจ้าอาวาสปัจจุบัน